สวัสดีครับแฟนๆรากหญ้ากีฬาไทย ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะครับมาตั้งแต่เช้าเลยหลังจากที่ ได้ห่างหายจากการไลฟ์สดไปนานนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราว ของโค้ชและก็นักเตะนะครับที่นครสวรรค์นะครับ จะมาร่วมพูดคุยกันก็คือโค้ชบูดธนากรกลิ่นพิทักษ์นะครับซึ่ง โค้ชท่านนี้อดีตเคยเป็นนักเตะอาชีพนะครับแล้วก็หลังจากที่ เลิกเล่นแล้วก็ผันตัวเองมาทำอะคาเดมี่ฟุตบอลนะครับอยู่ที่นครสวรรค์ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับโค้ชบูด้วยก็คือการวิธีการโทรไปนะฮะ ไลฟ์แล้วก็เข้ามานั่งร่วมกันไม่ได้นะฮะ <laughs> เนื่องจากผมไม่ได้ใส่หน้ากากเพราะว่า อยู่ห้องคนเดียวนะครับ ช่วงนี้ งานก็ว่างๆอยู่ก็เลยมาไลฟ์สดพูดคุยกับ พี่น้องทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอเล่าเรื่องราวของโค้ชบูธนากร กลิ่นพิทักษ์คร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรถ้าสำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับ มีข้อมูลหรือว่ามี วิธีคิดแนวคิดวิธีการฝึกซ้อมในช่วง โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับซ้อมกันแบบไรอยู่ยังไงนะครับก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของทีมระดับรากหญ้านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของนักเตะฟุตบอลอาชีพนะครับหลังจากที่เลิก เลิกแล้วนะครับแขวนสตั๊ดแล้วก็ได้ทำทีมฟุตบอลนะครับเป็นทีมฟุตบอลอะคาเดมี่เด็กๆนะครับนั่นก็คือโค้ชบูนะครับธนากรกลิ่นพิทักษ์นะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีแขวนสตั๊ดเร็วมากนะครับอดีตเนี่ยก็เคยติดเยาวชนทีมชาติ อายุ สิบเก้า ปีด้วยนะครับ ก็เป็นนักเตะหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นสโมสรนครสวรรค์ เอฟ ซี นะครับ กรุงเทพธนบุรี เอฟ ซี พัทยาซิตี้ปากน้ำโพ เอส อาร์ ยู เอฟ ซี นะครับ หลังจากโค้ชบูนี้ได้ยุติเส้นทางนะครับลูกหนังแล้วก็เริ่มทำทีมฟุตบอลเยาวชนตั้งแต่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือมิถุนายนปีที่แล้วนะครับปัจจุบันมีนักเตะทั้งหมดเนี่ยห้าสิบคนนะครับอายุระหว่าง เก้าถึงสิบห้า ปี นี่นะครับ ซึ่ง อยู่ในโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านเขานางตวมนะครับ เด็กในหมู่บ้านเนี่ยมีฐานะค่อนข้างที่จะยากจนโค้ชบูเขาก็เลยนำเด็กๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเข้ามาร่วมกันฝึกซ้อม ถ้าไปเห็นสภาพในสนามแล้วโอ้โหต้องยอมรับว่าเป็นสนามฟุตบอลที่ไม่มีหญ้าเลยนะครับมีแต่ดินสีแดงๆแล้วก็พาเด็กๆซ้อมนะครับ ปัจจุบันนะครับเขายังคงดำเนินการฝึกซ้อมอยู่ ซึ่งก็อยากได้มากที่สุดตอนนี้แน่นอนนะครับ นั่นก็คือสนามฟุตบอล โค้ชหลายคนนะครับประสบความเขาเรียกว่า เป็นอุปสรรคอย่างมากสำหรับสถานที่ฝึกซ้อม บางคนที่โรงเรียนเนี่ยนะครับ สนามโรงเรียนต้องบอกว่าเหมือนกับหลุมอุกาบาตเป็นหลุมเป็นบ่อ บางคน พอที่จะมีพละกำลังหน่อยนะครับ ก็ไปหาหน่วยงานท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบตอบตต่างๆนะครับ มาร่วมกันทำสนามให้กับเด็กๆนะครับ โค้ชบูเขาบอกว่าเด็กๆเหล่านี้ต้องการเติมความฝันเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ขณะนี้กำลังดำเนินการขอขึ้นทะเบียนอะคาเดมี่กับสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ หวังให้อะคาเดมี่เกิดขึ้น อยากจะสร้างโอกาสให้กับเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับโค้ชบูนะครับ เดี๋ยวโทรไปหาโค้ชบูก่อน
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับโค้ชธนากรครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่
ครับ จากรากหญ้ากีฬาไทยนะครับ
อ๋อครับพี่
ครับครับขอเวลารบกวนเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ในการสัมภาษณ์ครับไลฟ์สดอยู่ทางเพจครับตอนนี้
ได้ครับ อ๋อครับผม
ครับโค้ชธนากรครับ
ครับ
อยากทราบเหตุผลที่ส่งเรื่องราวของทีมฟุตบอลอะคาเดมี่ครับเข้ามานะครับ นี้ต้องเราเราเราต้องการให้ พี่น้องผู้ปกครองทางบ้านหรือว่า คนทั่วไปได้รับทราบในสิ่งที่เราทำยังไงบ้างครับ
คือผมอยากให้ ผู้ปกครองหรือผู้ที่ มีกำลังมีอำนาจนะครับเข้ามา สนใจกับจุดเล็กๆที่ผมและทีมงานได้ทำอยู่ในการสร้างอนาคตเด็กๆไปร่วมกันครับเด็กๆกลุ่มนี้ส่วนมาก
อืม อืม
ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนใน ที่ดีๆ หรือโรงเรียนใหญ่ๆหรืออะคาเดมี่ดังๆที่ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายในการเรียน
ครับ
นะครับ ผมเลยคิดว่าจุดตรงนี้อาจจะทำให้เขา มีโอกาสอย่างเช่นได้เรียนโรงเรียนดีๆหรือว่าได้โควต้าเรียนฟรีในระดับมหาวิทยาลัยดังๆก็อาจจะเป็นได้นะครับในจุดนี้
ครับ อืมครับแล้วตั้งแต่ทำทำมานะเล่าจุดเริ่มต้นนะครับว่าเรามีแนวคิดอย่างไรหลังจากที่เป็นนักเตะอาชีพแล้วเราก็แขวนสตั๊ดมาทำทีมอะคาเดมี่ครับ
ครับ คือจุดเริ่มต้นจุดแรกเลยคือผมมีโอกาสก้าวไปถึงทีมชาติสิบเก้าปีหรือสโมสรดังๆนะครับและคราวนี้ผมเลือกที่เดินเส้นทางแล้วเดินพลาดเองนะครับ
ครับ อืมครับ
ครับด้วยการที่ ติดเที่ยวติดผู้หญิงเกเร
อืม ครับ
ติดการพนันอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
เลยทำให้ผม พลาดโอกาสที่จะไปสู่จุดสูงสุดในตรงนั้น บวกกับพอดีผมได้กลับมาที่บ้าน
อืม ครับ
แล้วเห็นว่าอ่าปกติเนี่ย จะมีนักกีฬาขึ้นมาใหม่ทุกๆปีแต่ครั้งเนี้ยในในพื้นที่ของผมตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
มันนักกีฬามันหายไป แล้วก็วัยรุ่นหรือว่าเด็กๆส่วนมากเนี่ยหันไปทางโทรศัพท์มอเตอร์ไซค์ ยาเสพติดกันซะเยอะ นะครับผมก็เลยคิดว่า
อืม
ผมน่าจะลองเอาความรู้ตรงนี้ มาให้เด็ก เด็กๆพวกนี้ใช้เวลาว่างตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่า นะครับเพราะว่า ผมอยากให้ เด็กๆพวกนี้ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับในสิ่งพวกนั้นในสิ่งที่ผมเคยเดินผ่านมาแล้ว
อืมครับตอนแรกๆเนี่ยเราทำ Academy แรกๆเนี่ยยากไหมครับกว่าที่เราจะรวบรวมเด็กเข้ามาฝึกซ้อมบางคนเด็กเป็นบ้างไม่เป็นบ้างเนาะศักยภาพมันไม่เท่ากันนะครับ
ครับค่อนข้างยากครับในในเรื่องของ ตอนแรกๆนะครับวันแรกที่ผมเลือกที่จะเดินเข้าไปในโรงเรียนนั้นแล้วบอกว่า
ครับ
ผมจะมาสอนฟุตบอลวันแรกมีเด็กมาประมาณ สี่ห้าคนส่วนมากเป็นลูกหลานตัวเอง
อืม อ๋อครับ
นะครับแล้วบวกกับอุปกรณ์อะไรเราก็ไม่มีและด้วยสภาพสนามที่มันค่อนข้างแย่มีแต่หินไม่มี ทรายไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยก็เลยทำให้เด็กมันยังไม่ค่อยสนใจ
อืมครับ
นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะในเมื่อยังไม่มีใครสนใจผมก็เลยคุยกับทีมงานว่า ลองส่งแข่งสักหนึ่งรายการดูไหมเพื่อให้เด็กมัน ได้รู้ว่ามันมีการแข่งขันนะแล้วให้มันรู้จักการที่เออไปแข่งฟุตบอลเนี่ยมันได้เพื่อน
อืมครับ ครับ
ได้เดินทางได้เที่ยวได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆผมเลยเลือกตัดสินใจส่งแข่งขันไปรายการแรกโดนยิงสิบสี่สิบห้าศูนย์ครับ
อืม <laughs> ครับเป็นเรื่องปกติเนาะครับแรก
ครับ ครับแล้วครับก็เลยกลับมากลับมาพร้อมกับเด็กๆชุดนั้นที่ไปประมาณสิบกว่าคนหลังจากนั้น มาเด็กๆก็เริ่มทยอยเข้ามาจนมีถึงห้าสิบคนครับในปัจจุบัน
ๆอืมห้าสิบคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วห้าสิบคน ที่มาเนี่ยนะครับอยากจะให้โค้ชบูเล่า background เล่าพื้นฐานของเด็กๆที่มาหน่อยว่า เด็กๆที่มาเนี่ยนะครับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเขามีฐานะอย่างไรเราเข้าไปช่วยเหลือและ support เขาอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนตรงนี้นะครับใน ในเด็กส่วนนี้ส่วนมากผู้ปกครองหรือ อ่าพ่อหรือทางญาติพี่น้องของเขาส่วนมากจะเป็นชาวไร่ชาวนานะครับ
อืม
แล้วก็เป็นทำเกษตรกรรมหรือรับจ้างทั่วไปหรือบางคน พ่อแม่จริงๆก็ไปทำงานอยู่
ครับ
ในกรุงเทพให้เด็กๆพวกนี้อยู่กับหลานก็อยู่กับยายอยู่กับตาอะไรครับเลี้ยงหลานไป
อืม อืมครับ
นะครับ นะครับแล้ว แล้วบางคนนะครับคนแก่เนาะบางทีเด็กมันออกไปข้างนอกเขาก็ไม่ทันว่าเด็กมันไปไหนไปทำอะไร
อ่าอ่าอ่าครับ
ครับ ผมก็เลยได้จุดจุดนี้เข้ามาบางคนผู้ปกครองเขาบอกลูกเขาอาจจะไม่ฟัง เขาก็มาบอกผมว่าอ่าลองช่วยบอกให้หน่อยนะ
ครับ
ว่ามันไม่ทำการบ้านเลยมันเล่นโทรศัพท์เยอะไปนะ
อืม ครับ
อ่าคือผมก็คือแนะนำบอกว่าอย่าเล่นนะถ้ารู้ว่าเล่นอีกไม่มาให้มาซ้อมแล้วนะก็
ครับ
มีผลตอบรับค่อนข้างดีครับ
ครับ แล้วช่วงโควิดแบบนี้ เราได้ซ้อมฟุตบอลไหมครับ หรือว่าจนได้พักไปก่อน
ซ้อมซ้อมปกติครับเพราะว่า
อืมอืม
อ่าเด็กๆพวกนี้ส่วนมากก็อยู่ในพื้นที่ครับแล้วมันเป็นบ้านนอกอยู่แล้วส่วนคนไหนที่กลับมาจากหาผู้ปกครองที่กรุงเทพแล้วผมก็จะให้กักตัวก่อน นะครับกักตัวจนครบสิบสี่วันตรวจตามอ่า
อืม ครับ
โรงพยาบาลหรือตามมาตรการของ สาธารณสุขเขาเรียบร้อยแล้วก็จะให้กลับเข้ามาซ้อมปกติได้ครับ
อืม ครับ แล้วความยากง่ายในการซ้อมปกติกับซ้อมช่วงโควิดแบบนี้ มันมีความยากง่ายแตกต่างกันไหมครับ เด็กเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงครับ
ในพื้นที่ของผมนะครับเด็กเด็กส่วนมากตอนนี้ก็ บางคนก็จะมีผู้ปกครองที่กลัวในเรื่องของ
ครับ
ของโควิดนะครับอาจจะเกิดการ กลัวว่าจะมีคนนึงติดเชื้อหรืออะไรยังไงอาจจะทำให้ไปถึงบุตรหลานของเขานะครับแต่ตรงนี้ผมจะเน้นเด็กในพื้นที่ที่ไม่ได้ไป
ครับ อืม
ที่ไหนเลยอยู่ในพื้นที่อย่างเดียวเพราะส่วนมากเด็กๆถ้ากลางวันก็จะไปไล่ไปนากับผู้ปกครองบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าครับ ครับ
ครับก็อยู่ในป่าครับส่วนมากนะครับไปทุ่งไร่ทุ่งนาไปช่วยผู้ปกครองทำงาน
อ่า ครับ
ก็จะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับ
ครับ
ในเรื่องของโควิดนะครับจะกังวลก็ในเรื่องของ
ครับ
อ่ารายการ
อืมอืม
การแข่งขันหรือว่าแมตช์อุ่นเครื่องที่จะทำให้เด็กมันได้มีประสบการณ์ทำให้เด็กมันได้สนุกเพิ่มขึ้นเพราะเด็กๆพวกนี้ส่วนมากถ้าซ้อมซ้อมซ้อมอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีโอกาสได้อุ่นเครื่องไม่มีโอกาสได้แข่งขัน
อืม
จะทำให้เขาเบื่อครับ
อืม ครับ เป้าหมายในอนาคตที่เราต้องการทำให้เด็กๆกลุ่มนี้นะครับ เป้าหมายสูงสุดเนี่ย ต้องการที่จะพัฒนาเด็กหรือว่าต้องการจะให้ เด็กเข้าไปอยู่ในสถานศึกษาที่ดี หรือว่ามีเป้าหมายอื่นไหมครับ
ผมตอนนี้นะครับผมกับทีมงานได้ทำการขึ้นทะเบียนกับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามันเป็นไปได้ความ
ครับ
คาดหวังของผมคือผมอยากให้มีอะคาเดมี่เกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนี้
อืม ครับ
นะครับอาจจะขยับจากเด็กเล็กขึ้นไปเด็กโต นะครับเพื่อให้เด็กพวกนี้พอจบป หก ม สาม แล้ว
ครับ
ถ้าหลุดไปแล้วก็หลุดไปเลยก็คือไม่มีโอกาสได้มีที่แสดง
อืม
ศักยภาพของตัวเองละนะครับแต่ถ้ามันมี
ครับ
academy ในตรงนี้เด็กมันจะได้ต่อยอดในสมมติว่าจบป หก หรือจบมสาม
ครับ
แล้วยังมี academy ตรงนี้รองรับอยู่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นการสร้างอนาคตให้กับเขาได้ง่ายขึ้นนะครับ
อื มครับ
ตอนนี้ก็ในการซ้อมด้วยอะไรด้วยมันก็มี ปัจจัยหลายอย่างครับในโควิดด้วยก็ทำให้
ครับ
เอ่ออย่างน้ำดื่มอย่างเงี้ยครับเด็กก็ต้องเอาไปกินกันเองเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไรตรงไหนเข้ามานะครับ
ครับ และอะอย่างไอไอตรงที่ตั้ง
ส่วนในเรื่อง
academy ตรงนี้บอกที่ตั้งหน่อยครับว่า academy เราตั้งอยู่ตรงไหนเลขที่เท่าไหร่อำอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อ่าอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขานางสวมครับ
อ่าเขาหน้าตวง
ตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อืมครับ สนามเป็นไงบ้างสนามเรื่องของสนามแข่งขันสนามซ้อม
สนามแข่งขันเป็นอุปสรรคที่สุดเลยครับเพราะว่าเด็กๆส่วนมากซื้อรองเท้ามาไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับหมดหายหมดเลย
<laughs> อ๋อครับ
ครับแล้วลูกฟุตบอลผมก็
เออมันมันไม่มีหญ้าครับมันไม่มีหญ้าครับสนาม
ลูกฟุตบอลผมก็เคยได้เอาบริจาคหนังเย็บมาให้ก็อาทิตย์เดียวหนังถลอกหมด
อืม อ๋อครับ
ครับ ครับลูกฟุตบอลขาวดำก็พักหนึ่งก็พังเพราะว่าสนามมันมีแต่หินตะกรวดแล้วเด็กจะทุ่มเทในการซ้อมมากก็ไม่ได้เพราะล้มไปทีนึงก็แตกหมดเลยครับทั้งเข่าทั้งแขนก็คือถลอกหมดเลย
อ๋อ โอ้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นลำบากนะครับอย่างนั้นต้องต้องระมัดระวัง
ครับ ครับค่อนข้างยากเลยครับเพราะว่ามันมีแต่หินเลยครับจริงๆ
ครับ อืมแล้วตอนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ทาง ทางอ่าแถวท้องถิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนบ้างครับอย่างเช่นอบตอบจอะไรเงี้ยครับเราเราเราเคยทำเรื่องขอไปไหมครับ
อ่าคือตอนนี้นะครับผม อ่าได้ทำ หนังสือร่วมกับผอ.โรงเรียนบ้านเขานางสวมนะครับ
ครับ
ยื่นไปที่อ่าบริษัท ยิปมันเทคและ ที โอ ที นะครับเป็นบริษัทที่อยู่ในพื้นที่เป็นโรงงานนะครับยื่นไปในเรื่องของการปรับปรุงสนามเพื่อให้มีสนามดีๆให้กับเด็กๆและประชาชนทุกคนได้ใช้
อืมอืม
นะครับ
อืม
แต่ยังไม่ทราบว่าตอนนี้ จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอลุ้นครับว่าเขาจะ มาช่วยร่วมสร้างด้วยกันไหมหรือยังไงครับ
อื มครับ สรุปว่าเด็กทั้งหมดห้าสิบคนเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ได้กินนอนอยู่โรงเรียนใช่ไหมครับซ้อมก็คือกลับบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้กินนอนครับเพราะว่าถ้าให้เด็กมากินนอนเนี่ย มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการกินค่าน้ำค่าไฟเพิ่มเข้ามาและตรงนั้นผมยังไม่มีศักยภาพที่ที่จะทำได้ขนาดนั้นนะครับถ้ามีผู้ใหญ่หรือใครที่มองเห็นในในจุดตรงนี้ก็ก็อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาร่วมกันช่วยกันสร้างตรงนี้นะครับเพราะผมคิดว่าเด็กๆบ้านนอกกลุ่มนี้ครับมันมันไม่ได้ขี้เหร่หรือว่าไม่ได้มีฝีมือด้อยไปกว่าเด็กๆในเมืองเลยแต่แค่โอกาสของเขากับ
อ๋อครับ อืม อืมอืม
ฐานะกับศักยภาพของเขาที่มันไม่มีโอกาสที่จะได้ก้าวไปตรงนั้นมากกว่าครับ
อืมครับ เหมือนกับแบบว่าประมาณว่าคือยังไม่มี เอ่อสภาพกำลังมากพอที่จะเข้าไปร่วมสนับสนุนเด็กๆให้ดันให้ไปในจุดที่สูงสุดประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
คือตอนนี้ทีมเราต้องการพละกำลังก็คือต้องการผู้สนับสนุน
ครับ
ครับอืม คิดว่า เด็กๆกลุ่มนี้สักห้าสิบคนเนี่ย มีสักกี่คนที่มีโอกาส ก้าวไปถึงในในจุดที่เราหวัง
ผมว่าในห้าสิบคนในกลุ่มกลุ่มนี้นะครับผมหวังเป็นอย่างน้อยสักสิบคนผมก็ดีใจแล้วครับแล้วที่มองมองเห็นเห็นตอนนี้
อืม
ก็มีประมาณ หกเจ็ด คนที่ที่มีโอกาสที่ อนาคต มีโอกาสที่ดีแน่นอนครับเพราะว่าเท่าที่ดู ความตั้งใจนิสัยใจคอหรือว่าความมุ่งมั่นความพยายาม
ครับ
ความรับผิดชอบของเขาค่อนข้างค่อนข้างสูงครับเพราะว่าในเรื่องของการเหนื่อยการซ้อมเนี่ยเขาไม่ท้ออยู่แล้วครับเพราะเด็กบ้านนอกมันจะดีตรงนี้ตรงที่ว่าเขาบุกลุยทุ่งไร่ทุ่งนาอะไรเขาเขามีความอดทนในด้านของพวกพละกำลังในการสู้แดดอะไรพวกนี้พอสมควรครับ
อืมอืม ครับอืมครับ สุดท้ายอยากจะให้โค้ชธนากรนะครับฝากให้กำลังใจโค้ชโค้ชทุกท่านนะครับที่เข้าเข้ามาเนี่ยประมาณ ผมดูนะมีโค้ชอึ่งสวัสดีครับโค้ชอึ่ง โค้ชขุนช้างครับคุณน้อยเนี่ยหลายคนเลยให้กำลังใจโค้ชหน่อยครับว่าช่วงนี้ช่วงโควิดด้วย
ก็ อยากฝากถึงโค้ชทุกคนนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าโควิดมันหมดหมดไปได้เร็วเท่าไหร่นะครับฟุตบอลไทยและฟุตบอลเด็กมันจะกลับมา ทำการแข่งขันแล้วก็ฟุตบอลเด็กเนี่ยมันจะทำให้ ให้ เด็กๆพวกนี้ครับ มันจะหันมาสนใจฟุตบอลมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วอยากให้ตอนนี้ครับ อดทนกันต่อไปก่อนนะครับเพราะว่าผมผมเองก็ไม่มี ไม่มี กำลังสนับสนุนอะไรเหมือนทีมใหญ่ๆอื่นๆเขาผมก็ยังเลือกที่จะจะสู้ไปกับเด็กๆในเมื่อเด็กๆมันสู้ต่อเราก็หยุดไม่ได้ครับผม
อืมอืม อืมครับ ก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับโค้ชทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านต่อวันนี้ขอบคุณโค้ชธนากรมากนะครับที่มาร่วมพูดคุย
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ครับเดี๋ยวโควิดหาย รากหญ้ากีฬาไทยได้ลงพื้นที่ เข้าไปในพื้นที่จริงเนาะจะได้รู้จะได้เห็นว่าวิธีการฝึกซ้อมรูปแบบเป็นอย่างไรเผื่อที่จะมีทีมผู้สนับสนุนเข้ามาสนับสนุนนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นั่นก็คือแนวคิดและ มุมมองสำหรับการทำทีม ฟุตบอลนะครับ เยาวชนสำหรับโค้ชธนากรกลิ่นพิทักษ์นะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาตวง จังหวัดนครสวรรค์นะครับตอนนี้ก็ ทำทีมมาเนี่ยเด็กเนี่ยห้าสิบคน เด็กห้าสิบคนนะฮะจากแรกๆเนี่ยทำก็ไม่มีใครเลย มี สามสี่ คนเป็นญาติกันด้วยซ้ำนะฮะตอนนี้ห้าสิบคนแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เขาเขาขาดมากที่สุดก็คือเรื่องของสนามแข่งขันต้องบอกว่า เอ่อเวลาเด็กใส่สตั๊ดไปนะฮะ โค้ชทุกท่านก็รู้เวลาไปเล่นสนามที่มันไม่ดีฮะปุ่มมันก็จะหายเร็วเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของรองทงรองเท้าอุปกรณ์การฝึกซ้อมต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะสึกเร็ว ถ้าเกิดว่าสนามเราไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็อย่างว่านะฮะ บางคนก็ เริ่มจากตรงนี้ก่อนกว่าจะไป ถึงจุดสูงสุด จุดสูงสุดหมายถึงว่าค่อยๆขยับขึ้นไปประสบความสำเร็จสามารถที่จะส่งต่อ นักกีฬาของตัวเองนะครับเข้าไปในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็มหาลัยต่างๆได้เนี่ยตรงนี้ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็รวมถึง ต้องมีผู้สนับสนุนด้วยนะครับถึงจะสามารถ ไปรอดผมเข้าใจว่าโค้ชบางคนเนี่ยนะครับ อย่างผมเคยไป ลงพื้นที่นะครับไปที่เนี่ย อ ของโค้ชอึ่งนะฮะปรเมศนะครับของโค้ชอึ่ง ก็ไปเห็นสนามเห็นสภาพการฝึกซ้อมโค้ชอึ่งนี่ก็เป็นโค้ชบ้านๆนะฮะ ไปลงแล้วรากหญ้ากีฬาไทยเคยเคยไปทำอยู่ครั้งหนึ่งที่ ที่ขอนแก่นนะครับขอบคุณโค้ชทุกท่านนะที่เข้ามา รับชมกันร่วมพูดคุยกันได้ครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับมีโอกาสโควิดหายเมื่อไหร่ ผม รากหญ้ากีฬาไทยนะฮะตั้งใจว่าจะลงไป ดูจะไปทำไปเผยแพร่ข้อมูล ที่โค้ชทุกท่านได้ส่งเข้ามานะฮะตั้งใจว่าจะไปครบทุกทีมนะฮะแต่ตอนนี้รอให้โควิดหายก่อน ก็ยังส่งข้อมูลเข้ามาได้นะฮะมาร่วมพูดคุยกัน นะครับใครอยากมีข้อเสนอแนะมีอะไรยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่า ผมสามารถที่จะพูดคุยกับสปอนเซอร์ได้หรือว่าสามารถจะไปขอผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ช่วยเหลือได้ก็ ไว้เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะไม่ได้รับปากตรงนี้ถ้ารับปากตรงนี้เดี๋ยวจะขอมากันเต็ม ถ้าทำไม่ได้นี่ก็อายอีก <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็หลายคนวันนี้เป็นวันแรกครับเข้าใจครับเดี๋ยวต่อไปนะฮะช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะ ว่างอยู่ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพบกันช่วงนี้ประมาณนี้ครับเก้าโมง สิบโมงนะครับมาร่วมพูดคุยกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวโค้ชที่ ทิ้งเบอร์ไว้นะฮะ ส่งเข้ามาในแชทของรากหญ้ากีฬาไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะไล่โทรไปนะฮะโทรไปพูดคุยโทรไปสัมภาษณ์แบบนี้นะครับเหมือนโค้ชบูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับ โค้ชอึ่งปรเมศ พี่ทพนะพัฒกรปัทกรนะครับนะครับพี่ขุนช้าง พี่หนุ่มน้อยนะครับขอบคุณมาก พี่น้ำขิงนะครับขอบคุณที่ เข้ามาชมนะร่วมพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันเลยนะครับเราจะได้มีข้อมูลแลกเปลี่ยนกันนะครับส่วนใครจะพูดเรื่อง อาจจะไม่ใช่ฟุตบอลก็ได้อาจจะเรื่องว่า ทีมตัวเองเนี่ยไปทำกับข้าวไปไร่ไปนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถพูดคุยกันได้ นะครับหรืออาจจะบอกว่าช่วงนี้เด็กๆนะครับ ไม่ได้ซ้อมฟุตบอลเลย หลังจากที่โควิดจังหวัดนั้นๆสถานการณ์โควิดเป็นอย่างไร นะครับเขาให้ซ้อมฟุตบอลหรือไม่พูดคุยและบอกกล่าวกันได้นะครับ หรือว่าใครไม่พูดคุยในไลฟ์สดก็ส่งข้อมูลเข้ามาทาง ทางแชทของรากหญ้ากีฬาไทยนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบเรื่องราวไปนำเสนอนะครับ นำเสนอทางช่อง YouTube บ้าง นำเสนอ ผ่านทางไลฟ์บ้างนะครับพูดคุยกันหากว่าเรื่องราวไหนเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับผมจะนำไปออกทีวีนะฮะ ขออนุญาตบอกโค้ชทุกท่านนะฮะที่ เวลาจะถ่ายคลิปนะครับขอแนะนำเรื่องเดียวนะครับ อ ขอแนะนำเรื่องเดียวก็คือ แนะนำเรื่องเดียวนะครับให้ถ่ายคลิปโทรศัพท์มือถือ แนวนอนนะ <laughs> แนวนอนนะครับแนวนอนอย่าถ่ายแนวตั้งฮะแนวตั้งเนี่ยพอมันมาตัดวิดีโอมันตัดยาก ถ่ายแนวนอนนะครับ พี่เบียร์ พี่เบียร์พรุ่งนี้โรงเรียนม่วง โรงเรียนท่าม่วงวิทยาสโมสรร้อยเอ็ด เอ็น พี บี United เปิดทดสอบความสามารถรุ่นอายุ สิบ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ปีสนาม สนามพังคีอารีนาอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับอ่า พี่น้องท่านใดที่สนใจพาบุตรหลานไปร่วมทดสอบกันได้นะครับพรุ่งนี้ที่โรงเรียนท่าม่วงพิทยาคม สโมสรร้อยเอ็ด พี บี United นะครับเปิดทดสอบความสามารถรุ่นอายุ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ที่สนามพังคีอารีนาอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ติดต่อไปเลยนะครับโค้ชเบียร์ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง โค้ชเบียร์นะครับ อ่าน้องๆท่านใดนะครับต้องการที่จะล่าฝัน พรุ่งนี้ ทางร้อยเอ็ด พี บี ยู อ่า ร้อยเอ็ด พี บี United นะครับเขาเปิดทดสอบก็สามารถไปร่วมทดสอบกันได้นะครับโทรหาโค้ชเบียร์ไปเลยบอกเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง โค้ชเบียร์ครับขอบคุณมากครับโค้ชเบียร์ที่ส่งข่าวกันเข้ามา ส่งข่าวกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีพี่ แจ็คพงศักดิ์นะครับพี่บอสว่าด้วยน้ำขิงนะครับโค้ช โค้ชอึ่งนะครับพี่ปัทกร นะครับพี่หนุ่มน้อยพี่ขุนช้างแล้วก็โค้ชเบียร์นะครับที่เข้ามารับ รับชมรับฟังแล้วก็พูดร่วมพูดคุยกันนะครับส่งข้อมูลกันเข้ามาได้ครับที่ไหนจะเปิดจะคัด จะอะไรยังไงเนี่ย ส่งข้อมูลมานะครับผมยินดีที่จะนำเสนอให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วย นะครับอ่ะนะครับ วันนี้ผม อาจจะใช้เวลา นิดนึงนะครับ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเรากลับมาพบกันใหม่ เวลาเดิมนะครับเก้าโมงอ่า สิบโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการสัมภาษณ์โค้ชท่านใดเดี๋ยวผมจะ โทรไปบอกก่อนหรือว่าไลน์ไปบอกก่อนนะครับขอบคุณโค้ชเบียร์อ่ะผมย้ำให้อีกครั้งพรุ่งนี้ใครที่สนใจนะครับที่โรงเรียนท่าม่วงวิทยาคมสโมสรร้อยเอ็ด พี บี United เปิดทดสอบความสามารถรุ่นอายุ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ปีสนามพังคีอารีนาอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด สามารถไปได้นะครับ ใครที่จะไปผู้ปกครองที่จะพาน้องๆหนูๆไปคัดเนี่ยโทรไปหาโค้ชเบียร์ก่อนก็ได้ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง โค้ชเบียร์วันนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ